สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง กลยุทธ์หนีอุ๊งอิ๊ง ถอยดันพิธาสุดทาง สยบคลื่นใต้น้ำเพื่อไทย สิบเจ็ด ปีแห่งความหลังอุ๊งอิ๊งย้ำทักษิณมีบทเรียนเยอะ ขอหนุนพิธาไปจนสุดทาง สลัดหนีขั้วอำนาจเก่า ลูกสาวนายห้างดูไบชิงสยบคลื่นใต้น้ำในเพื่อไทย พรรคอันดับสองอุ๊งอิ๊งยอมถอยไม่เลือกเกมเสี่ยง ดันพิธาไปจนสุดทาง สลัดหนีอำนาจเก่า ชิงดักคอสสหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน อาจมีบางกลุ่มเล่นเกมใต้ดิน สิบเจ็ด ปีแห่งความหลังตระกูลชินวัตร เจอทั้งดีและร้าย ทักษิณมีบทเรียนเยอะ เลือกหนีดีกว่าเล่นเกมเสี่ยง ท่ามกลางกระแสคนอยากเปลี่ยนแปลง เช้าวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ตั้งใจมาพูดกับนักข่าวอยู่สองประเด็นคือ ไม่ทิ้งก้าวไกลและพ่อกลับบ้านแน่ แต่ต้องดูสถานการณ์ เราไม่มีแผนที่จะพลิกฟื้นขั้วใดๆทั้งสิ้น งงข่าวดิวลับที่ออกมาจำนวนมาก คงลับมากเพราะไม่รู้เรื่อง ซึ่งมันไม่ใช่ อยากให้หนักแน่นไว้ พรรคเพื่อไทยที่คุยกับพรรคก้าวไกลไว้อย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตกค่ำอุ๊งอิ๊งโพสต์เฟซบุ๊กอิ๊งชินวัตรตอกย้ำสิ่งที่พูดไว้ช่วงเช้า เราตกในหล่มของการแช่แข็งประเทศไทย ด้วยวิธีการที่ไม่ยึดหลักประชาธิปไตยและนิติธรรมมา สิบเจ็ด ปีแล้ว ทำให้ประชาชนทุกข์ยากและประเทศล้าหลัง ดังนั้นอิงและพรรคเพื่อไทยจะหนุนพิธา และพรรคที่ชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ หากมองในมุมเกมการเมืองจัดตั้งรัฐบาล พรรคอันดับสองที่ห่างจากพรรคอันดับหนึ่งสิบที่นั่ง ก็มีสิทธิ์ที่จะคิดตั้งรัฐบาลแข่งได้ แต่พรรคเพื่อไทยเลือกที่จะยอมถอยมาเป็นกองหนุน ดันพรรคก้าวไกลให้จัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ นักกลยุทธ์เคยกล่าวว่า ถอยหนีมิผิด เป็นวิสัยซึ่งสงคราม การถอยหนีในการทำสงครามเป็นเรื่องธรรมดาสามัญในการรบ ยามที่เป็นฝ่ายเสียเปรียบ ย่อมเลือกถอยดีกว่ารุกในเกมที่เสี่ยงเกินไป เชื่อว่ามีการพูดคุยกันนอกรอบหรือสารพัดดีลลับ แต่สุดท้ายแล้ว นายห้างดูไบอาจจะเลือกถอยหนีมาอยู่วงนอก และเฝ้ามองสถานการณ์การเผชิญหน้าแตกหัก บทเรียนสอนใจ การประกาศกลับบ้านของทักษิณชินวัตรในช่วงกรกฎาคมนี้ ย่อมถูกโยงเข้ากับสถานการณ์การเมือง ช่วงการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ และมีการวิเคราะห์กันไปมากมาย ล่าสุดอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารออกมายืนยันว่า ทักษิณจะกลับบ้านตามแผนเดิม แต่ยังไม่มีกำหนดวันที่ชัดเจน ต้องประเมินดูสถานการณ์หลายอย่างเพราะไม่อยากกลับมาแล้วมีความวุ่นวาย ส่วนประเด็นที่ว่าจะถูกหลอกหรือไม่ อุ๊งอิ๊งบอกว่าตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาข่าวสารพัดที่ได้รับจากคนรอบตัวมีทั้งถูกและผิด เชื่อว่าคำว่าระวังถูกหลอกเป็นแค่การแสดงความห่วงใยเตือนสติกันว่าให้ดูดีๆ นับแต่รัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ทักษิณและครอบครัวชินวัตรคงได้บทเรียนมาเยอะ จึงต้องตรวจสอบทุกย่างก้าว เพื่อไม่ให้เพลี่ยงพล้ำตกหลุมพรางของผู้มีอำนาจ สยบคลื่นใต้น้ำ ในพรรคเพื่อไทยก็มีหลายกลุ่มหลายก๊ก ในวันที่กกต.ยังอยู่ระหว่างการประกาศรับรองสส สภาพภายในพรรคจึงดูสงบนิ่ง แต่เชื่อว่าหลังสสผ่านการรับรอง คงจะมีการเคลื่อนไหวของสสบางกลุ่ม มีรายงานข่าวว่ากลุ่มสสที่เป็นลูกหม้อพรรคเพื่อไทยแถวอีสานและเหนือ ลุ้นให้อุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารนั่งเก้าอี้นายก หากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ตกสวรรค์ ฝ่าด่านสวไม่สำเร็จ รวมถึงทีมยุทธศาสตร์พรรคก็แอบเชียร์เช่นกัน ขณะที่นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย น่าจะมีแนวคิดแบบเดียวกับจตุรนต์ฉายแสง และณัฐวุฒิใสยเกื้อ ที่อยากให้พิธาและก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ ส่วนเพื่อไทยก็ยอมเป็นพรรคร่วมรัฐบาล และหันมารีแบรนด์พรรคอย่างจริงจัง เพื่อเตรียมตัวสู่การเลือกตั้งสมัยหน้า อย่างไรก็ตามการที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารออกมาย้ำประเด็นจุดยืนพรรคเพื่อไทย ที่ต่อสู้กับการแช่แข็งประเทศไทย อันหมายถึงจะไม่ปรองดองกับกลุ่มอำนาจเดิม อาจเป็นเกมสยบคลื่นใต้น้ำในพรรค หลังกกต.เตรียมรับรองสสล็อตใหญ่ ธรรมชาติของนักการเมืองเมื่อได้เป็นสสอย่างเป็นทางการ พวกเขาก็มีฤทธิ์มีเดช และอาจคิดต่างจากนายห้างดูไบก็เป็นได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ